นะฮะตอนนี้นี่กำลังร้อนแรงนะฮะนอกจากนายกอิงตัดสินใจไม่ออกไม่ยุบแต่จะปรับครม.ทีแรกก็ลุ้นกันนะฮะว่าจะไปได้ไหม จะมีพรรคการเมืองไหนมายอม ร่วมครม.หรือไม่ นี่ชัดเจนแล้วนะครับ พรรคเดิมเกาะเกี่ยวเต็มที่เก้าอี้เพิ่มเติมแต่แน่นอนฮะความวุ่นวายเกิดขึ้นในการปรับครม.เพราะเก้าอี้แม้จะเพิ่มแต่ว่าคนต้องการเป็นรัฐมนตรี มีอยู่ ไม่น้อยทีเดียว แล้วตอนนี้ความร้อนแรงในการปรับครม.ลึกๆเป็นยังไงต้องคุยกับคุณแคนสาริกาครับสวัสดีพี่แคนครับ
ครับครับ
เป็นไงฝุ่นตลบไหมพี่
<laughs> ตามวิถีของการเมืองแบบนี้นะครับการเมืองก็
วิธีธรรมดาวิธีที่เป็นมาตลอดนะ <laughs> ไม่เคยเปลี่ยนแปลง
ใช่ครับใช่ครับ ครับครับก็ ตอนนี้ก็เป็นโอกาสของพรรค
ครับ
ร่วม นะครับเพราะว่า
โอกาสของพรรคร่วม
ครับเนื่องจากว่า เสียงของรัฐบาลไม่ได้ คือไม่ใช่ว่าปิ่มน้ำนะพี่สุด แต่ก็ขาดพรรคใดพรรคหนึ่งไม่ได้
ครับ
ขา
ใช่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 
ดชาติไทยพัฒนาก็ไม่ได้ ขาด18เสียงของคุณพิรพันธ์ก็ไม่ได้ อะไรเงี้ย
อ่า
ขาดพรรคประชาธิปัตย์ก็ไม่ได้ ฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ก็ต้องมีการ แจกแถมเก้าอี้กัน เป็นธรรมชาติ
ครับ
ของการเมือง
มีโปรโมชั่น
ใช่ครับใช่ครับ ก็
ครับ
คือถ้าเป็นแบบ รัฐบาลไทยสมัยก่อนรัฐบาลเพื่อไทยสมัยคุณยิ่งลักษณ์เนี่ย พรรคร่วมไม่มีทางได้แบบนี้หรอกที่สุด
แน่นอนนะ
แต่ครั้งเนี้ย
ยอม
สสเพื่อไทยเนี่ยจะเจ็บปวดลึกๆนะไม่พูดหรอกจะเจ็บปวด เพราะว่า
ต้องยอมต้องยอม
8เก้าอี้ที่ได้มาจากภูมิใจไทยเนี่ยโอ้โห
ครับ
กลายเป็นว่าต้องเอาไป แจกแถม ให้กับ
กี่ตำแหน่งเนี่ย
โอ้หลายตำแหน่งอยู่ครับหลายตำแหน่งอยู่
คือเดี๋ยวนะ8ตำแหน่งนี้เพื่อไทยเอาไว้กินไม่ได้เอาไว้ มีไหมได้ไหม
มีแต่ว่า
ใช่ไหม
ก็ต้องกระจายก็ไปบ้างเพื่อ
อ๋อ้
ให เสียงของพรรคที่มาร่วมเนี่ยอยู่
อยู่ได้ต้องงอ
ได้นะครับ กรณีของคุณพิพันธ์18รวมไทยสร้างชาติเนี่ย36เยอะที่สุด ก็แบ่งเป็นครึ่งหนึ่งก็18
ครับ ครับ
ที่เป็นของกลุ่มทุนนะแล้วก็ครึ่งหนึ่งของกลุ่มทุน18ผมเนี่ยคิดแล้วยังไง
อ่า เดี๋ยว 18แรกคุณพีรพันธ์ใช่ไหม18หลังคุณสุชาติใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ของกลุ่มทุนนะกลุ่มทุน
ครับ ครับ ทุน
18แล้วกลุ่มทุนอีก18นะครับ
คุณ ครับ
ผมก็คิดแต่ได้ว่ายังไงคุณพีพันธ์ก็เข้าร่วม
แล้วก็อยู่ที่เดิมด้วยสิ
ไอ้ที่แต่ว่าที่ว่า ออกลีลานี่คือการต่อรองเพื่อให้อยู่ที่เดิมเท่านั้น
อ๋อที่บอก นายกต้องลาออก
ใช่ใช่
อันนี้คือการต่อรอง
ต่อรองขอที่เดิม
เพราะว่าพี่แกบอกว่าขาดพรรคใดพรรคหนึ่งกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งไม่ได้
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ ฉะนั้นเนี่ย
เอ๊ะตัวเลขรวมๆพี่มีตัวเลขคร่าวๆไหมว่ารวมๆตอนนี้เท่าไหร่
ก็ผมน่าจะประมาณ260 60เนี่ย60ต้น
260งั้นต้องมา245โดย48ประมาณนะ
260
ครับครับ
260มันอย่างนี้นี่รวมที่พรรคเล็กพรรคน้อยที่ดึงมาจากไทยสร้างไทยบ้างแล้วนะ
รวมๆแล้วนะ260
วันนี้ อันเนื่องจากว่าที่ต้องจังไงต้องของกลุ่มพิพันธ์เนี่ยขาดไม่ได้เพราะว่า เสียง ของ พลังประชารัฐล็อกอยู่
พลังประชารัฐ
ยังดึงมาไม่ได้
มาไม่ได้
ผู้เดียวก็ยังดึงมาไม่ได้นะครับ
ครับ
เพราะประชาชนก็ดึงมาไม่ได้อยู่แล้ว
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยแต่ว่าน่าจะก็ต้อง18เสียงไว้ก่อน
ครับ
เช้าหน้านะอย่างเงี้ย ก็ว่าไปเอ๊ะโผคอยมองโผมาดูโผหนึ่ง
ครับ
เอาที่ชัวร์ๆนะ
มาที่ชัวร์นะ
นี่ก็มท1ก็คุณภูมิธรรมแน่นอน
อ่า ก็โอเค
แล้วก็มท2ก็คุณอิ่ม จิรรัตน์ โตตนิ
อ๋อตกลงเป็นคุณอิ่มแล้วเหรอฮะ
ครับ
ไม่ใช่คุณเสริมศักดิ์นะ
ไม่หลุดไปแล้วครับคุณหลุดไปแล้ว
คุณอิ่มนี่ชื่อเอ๊ะคุณอิ่มนี่จากมทเอ๊ะตอนที่มทสี่ป่ะ
คุณสุ มท4ครับมท4
อ่า
ก็เป็นมท2แล้วก็มท3ก็น่าจะเป็นคุณเดชอิศขาวทองจาก
จากประชาธิปัตย์
ประชาธิปัตย์แล้วก็
นี่ย้ายจากสาธารณสุขป่ะ
ครับย้ายจากสุขมาย้ายจากสุข
ไม่ใช่ เด็ก จากสาธารณสุขมาโอ้ก็โอเคอะนะ
ครับครับ
นี่น่ายอมอยู่ต่อ
ครับ แล้วก็ กระทรวงพาณิชย์ของ กระทรวงพาณิชย์เนี่ยก็จะเป็นคุณ จตุพรบุญพัฒน์ นะครับ
ทำไมคุณจตุพรมาอย่างไง <laughs> ตามใจเจ้าของพรรคป่ะต้องได้ทุนป่ะ
ก็ปวด โควต้าพิเศษโควต้าพิเศษ โควต้าพิเศษ
โควต้าพิเศษ
โควต้าพิเศษ ก็ ควบรองนายก นะครับควบรองนายก
โอ้โหนี่ควบรองนายกด้วยนะ
แต่โควต้าพิเศษ
เพราะเดิม
อันเนี้ย
คิดว่าจะเป็นพลังงานใช่ไหม
ใช่เป็นประมาณแต่ว่า ก็มีตรงที่ว่าแหละเพราะติดขัดตรงที่ว่าคุณพิพัฒน์ยังอยู่
อ่า
อย่างนี้คุณจตุพรก็ต้องไป
ครับ
เป็นพาณิชย์นะครับแล้วก็
นั้นแต่ต้องลาออกจากราชการก่อนนะ
ต้องลาตรงนั้น
ลาไม่ยากนะแค่แจ้งใบลาออกก็เดี๋ยวก็จบละ
ใช่ ใช่ครับใช่ แล้วก็ ที่เหลือก็จะมีของกล้าทำเนี่ยเกษตรก็จะคุณอรรถกร
เอาตกลงคุณนฤมลไม่ได้เหรอ
ไม่เนี่ยคุณนู้นจะมีอีกกระทรวงยังไม่ชัดเจนว่าจะขึ้นรองนายก
อ วอ่ะ
หรือจะออันนี้ยังไม่ชัดนะครับ
ครับ
แต่คุณ อรรถกรเนี่ยเป็นรัฐมนตรีว่าการแน่นอนนะครับแล้วก็เกษตรแน่นอน
อ๋อคุณนฤมล อ๋อ
ส่วน คุณประเสริฐ
เดี๋ยวนะพี่แคนคุณอรรถกรเนี่ยเดิมก็มีชื่อจะเป็นรัฐมนตรีชุดก่อนแต่ว่าเอาคุณพ่อขึ้นแทนใช่ไหม
เขาก่อนมาไม่ได้เพราะตอนนั้น ยังไม่ได้ออกจากพลังประชารัฐ
อ๋อไม่ได้ไม่เกี่ยวคุณสมบัติตอนนั้นคุณอรรถกรอยู่พลังประชารัฐ
ไม่ ใช่ครับใช่ครับใช่ยังออกมาจากพลังประชารัฐไม่ได้
ตอน ตอนที่ตั้งครม.ชื่อแล้วยังอยู่พลังประชารัฐ
ครับ พอเลยต้องเอาพ่อมาแทน
อ๋อเรือพ่อแทน
เขาเคยเป็นผู้ช่วยเกษตรสมัยรัฐบาลเศรษฐา
คุณอรรถกรนี่แหละฮะ
ใช่ครับตอนนี้โควต้าพลังประชารัฐ
อ๋อเคยช่วยเกษตรพลังประชารัฐ
ทีนี้พอช่วงพลังงานเนี่ยเขาแยกไงเป็นของ
ครับ
คุณธนกับทางของกลุ่มลุงป้อม แต่เนี่ย
แยกมาทางคุณ
แยกเป็นสองกลุ่มนะ
คุณธรรมนัสใช่ไหม
มี ตรงนั้น
อืม
ตอนนั้นขึ้นไม่ได้
ครับ
เพราะว่ายังติดเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐอยู่
อ๋อโอเคเข้าใจแล้วว่าทำไมสลับพ่อลูกกันอืม
ใช่ใช่ใช่ แล้ว คุณประเสริฐจันทรรวงทองที่ว่า มีข่าวแต่นี่จะเป็นมทหนึ่งเนี่ย
เดิม ว่าจะเป็นมทหนึ่งนะฮะ
อันนี้ก็ยังอยู่ระหว่าง ที่อยู่กระทรวงเดิมหรือจะไปกระทรวงแรงงาน
ถ้าไม่ดีก็รายงาน
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ
ส่วน ศึกษาเนี่ยก็คงทราบกันแล้วลูกชายเจ๊แดงนะครับ
เออเนี่ย มันรู้นะแปลกใจอ่ะ
คุณยศชนันท์วงศ์สวัสดิ์
ยศชนันท์วงศ์สวัสดิ์รัฐมนตรีศึกษาเลยเหรอนักศึกษาเลยเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้มีประสบการณ์ป่ะไม่มีแต่ว่าโควต้า
คือ เขาเป็นชีวสายวิชาการ สุด
สายวิชาการ
เป็น เป็นมาจากสายวิชาการโดยตรงเคยเป็นอาจารย์อยู่ หลายสถาบันอยู่ที่ไม่โดนก็เคยเป็นมา
ครับ
ตำแหน่งนี้เป็น รองศาสตราจารย์ ดร.ยศชนันท์วงศ์สวัสดิ์เป็นสายวิชาการนะครับ
อ๋อ นี่เป็นลูกชายคุณสมชายกับเจ๊กับอะไรคุณ
เยาวา
เจ๊แดงนะ โยภา
ถ้าใครเคยเป็นคอการเมืองเนี่ย เมื่อปี61ก่อนเลือกตั้งปี62นะสมัยที่
ครับ
คุณทักษิณก็ยังอยู่ต่างประเทศนั่น ตอนนั้นก็ พรรคเพื่อไทยพยายามจะหาหัวหน้าพรรคนะครับ
อ่าผมนึกออกแล้วอ่า
โอเค ก็เลย ตอนนั้นรู้สึกคุณอุ้ยก็ยังเหมือนยังไม่พร้อมนะครับ
ครับ
คุณ ที่แรกก็เราลูกเขยนะครับ สามีคุณเอมอะนะครับ ก็ไม่พร้อมก็มีชื่อคือเนี่ยชื่อคุณยุทธชนันเนี่ย
ครับ ครับ
โผล่มาแล้วก็หายไป
ครับ
แล้วก็ไม่ มาก็กลายเป็นคุณ อะไรนะคุณ
พี่ชายคุณเนวินนะ
เอาไม่ใช่เป็น คนมาที่อยู่ เป็นคุณสุดารัตน์เป็นคุณสุดารัตน์เป็นตอนนั้นนะก็ปี61อ่ะเป็น
อ๋อ
คุณสุดารัตน์ยังอยู่ตอนนั้นก็เป็นคุณสุดารัตน์อยู่ แล้วก็ไม่รู้ว่าพอดีปี61อ่ะ ทางคุณอื่นก็แบ่งเป็นสองพรรคใช่ไหมมีเพื่อไทย
ครับ
ก็กลุ่มคุณสุดารัตน์ก็อยู่เพื่อไทย แต่ว่าทางเดียวก็มีพรรคไทยรักษาชาตินะก็มีสองพรรคขึ้นมานะ
ครับ ครับ ถ้าอย่างนั้นกระทรวงสาธารณสุขก็ถือว่าเป็นโควต้าของเพื่อไทยโควต้าของตระกูลชินวัตรไปแล้วกันนะใช่ไหมอย่างนั้นได้ไหม
ครับแล้วก็มีรัฐมนตรีช่วย จะเป็นลูกชายคุณถากรตันทสิทธิ์
อ่า ลูกชายคุณถากรอะไรลูกชายฮะ
ลูกชาย
รัฐมนตรีช่วยศึกษาเนี่ยลูกชายนี่แหละ
ลูกชายลูกชายลูกชาย
อ๋อเรื่องคิด
อันนี้จะ มาเป็นโควต้าของกล้าทำ
ฮะเดี๋ยวนะ คุณถากรตันสถิต อยู่ไทยสร้างไทย
แต่ อยู่ไทย แต่จะมาเป็นโควต้าของกล้าทำ
งงมาก
โควต้าของกล้าทำแต่ว่าคุณถากรเนี่ยมานั่งรัฐมนตรีไม่ได้
เพราะ
เพราะยังเป็นสมาชิกพรรคไทยสร้างไทยอยู่
เข้าใจแล้วเข้าใจ็แล้ว
ก เลยต้องเอาลูกชาย มานั่งแทน
เดี๋ยวนะผมไล่ทีนะพี่ไก่ครับขออนุญาตทำความเข้าใจระหว่างผมเอง คุณถากรตันสถิตอยู่ไทยสร้างไทย ตัวอยู่แต่หัวใจอยู่กับคุณธรรมนัสแล้วใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ก็เลยเอาลูกชายมาเป็นรัฐมนตรีแทน
ใช่ครับใช่ครับ
โอเคโอ้นี่ผมเพิ่ง
คือ
อ๋อพ่ออยู่กับพ่ออยู่
ไทยสร้างไทย
อะไรนะไทยสร้างไทย
โดย คือมีสส5 คนอ่ะมีสุดของไทยสร้างไทยใช่ไหมที่
ห้าหรือหกห้าคนใช่ไหมอ่า
5 คน5 คน 5 คนที่ไม่เอากับทางคุณหญิงสุดารัตน์อ่ะ5 คน
อ่าฮะอ่า
แต่จริงแล้ว5 คนเนี่ย ก็ยังไม่แน่นะจะมากับคุณถากรทั้ง5
อ่า
เพราะมี2 คนเนี่ย ไปเปิดตัวกับภูมิใจไทยแล้ว
อยู่ภูมิใจไทยใช่
ก็เหลือ3
เออ
ก็เหลือ 3 เนี่ยเอาเข้าจริงเนี่ย
เออเออ
เหลือ3เนี่ย1 คนเนี่ยเขาก็ไปอยู่กับเพื่อไทยแล้ว
ครับ
ก็ยังอยู่กับคุณถากรแค่2 คน
อืม
แต่ในเวลาเขานับรวมเนี่ยเขาก็เป็นนับเป็น5 อันนี้ก็ขึ้นอยู่ว่าการบริหารงานของคุณถากรแหละ
ครับ
จะบริหาร
อืม
ห้าคนยังไง
แล้วหนึ่งคนของไทยสร้างไทยนี่เป็นใครอ่ะ
ก็คุณชัชวาลแพทยาไทยไม่มาก็อยู่คุณหญิงสุรัตน์จะอยู่หนึ่งคน
แค่อยู่จังหวัดอยู่ที่เมืองพลเหรอขอนแก่น
ร้อยเอ็ดกับร้อยเอ็ดร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ดใช่ไหมอ๋อ
คือไทยสร้างไทย5 6 คนเนี่ยวิสุทธิ์
หกคนนะฮะ
6 คน6 คนนี่สี่ก๊ก
สี่ก๊ก หกคนสี่ก๊กอ่า
ก็หนึ่งคนเนี่ยเป็นของคุณหญิงจุฬารัตน์
อืม
สองคนเนี่ยเป็น มีคุณถากรเป็นสสบัญชีรายชื่อกับคุณลำพูนสสเขตอุบลนะครับ
ครับ
หนึ่งคนคือคุณสุรพ ผมจำชื่อไม่ได้เป็นสสผู้หญิงอยู่ยโสธร
ครับ
อันนี้ก็ไปกับพุทธอันนี้ไปกับเพื่อไทยแล้ว แล้วอีกสองคนอยู่อุดรเนี่ยคุณหลังกับคุณอดิศักดิ์เนี่ย
อืม
ก็
ครับ
เพิ่งเปิดตัวกับภูมิใจไทย
ภูมิใจไทยโอ้ โอ้
แต่นี้เวลา คุณถากรจะต้องมาเป็นรัฐมนตรีเอาชายมาเป็นคนเป็นโควต้ากล้าทำเนี่ย คุณถากรก็ต้องบอกว่ามี5 คน
อืมอืมอืม
ก็ต้องรอดูว่าเวลาโหวตเนี่ย
เดี๋ยวต้องดูฝีมือลองดูฝีมือว่าจ้าคนจริงเปล่า
ใช่ใช่โยได้เนี่ยอันนี้นี่คือความพิสดารของการ
โอ้โห เอาเข้าไป เอาไปเลยพี่
ฉะนั้นเนี่ย
<laughs> เอาเลยพี่เออ
วันนี้ถึงมีข่าวไงมีข่าวผมเห็นมีข่าวในไม่เชิงอะไรเนี่ยสสอีสานเนี่ยเริ่มโวยละ
อืม
ของพรรคเพื่อไทยนะ ว่า โหครม.ออกมาไม่ตอบโจทย์ พื้นที่
ครับ
ก็หมายความว่าสส อีสานเนี่ยเยอะที่สุดแล้วก็สส
ครับ
หลายพรรษาด้วยบางคน8 สมัย7 สมัย6 สมัยเยอะมาก
ครับ
ก็อยากเป็นรัฐมนตรี
แต่ไม่ได้
แต่ยังไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า เอาก็ดูดิ กระทรวงก็ อย่างเงี้ย ที่เอามาจาก ภูมิใจไทยอ่ะ
ครับ
ก็ต้องให้พรรคเนี้ยให้กับทั้ง พรรคกล้าทำบ้างให้กับทั้งเอา
ประชาธิปัตย์บ้าง
อะไรประมาณนี้ประมาณนี้
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็กลุ่มนี้กลุ่มพลังประชาไอ้กลุ่มรวมไทยสร้างชาติอีก
แล้วก็ ใช่ใช่
ก็ต้องมาแบ่งๆกันไปโอ้โห
อย่างศึกษาเนี่ย ที่เอามาจากทางคุณเนวินเนี่ยทางพี่ชายก็เป็นของคุณเจ๊แดงนะไป
ครับ มีโควต้าและครอบครัวไป
โอ ก็ได้ข่าวว่า กล้าทำอาจจะได้อีกอะไรประมาณนี้
อ๋อก็ทำก็จะได้อืม
อะไรประมาณนี้ แรงงานเนี่ย คุณวันนี้ กลุ่ม18 คนของ10ของเสียงเฮงเนี่ย
คุณ เจ้าเหรอฮะ
ก็นั่งคุยกันอย่างเนี้ยคืนเนี้ยก็นั่งคุยกันอยากได้แรงงาน
อยากได้ อ่า เพราะก็อยู่ที่เก่า
อะไรเงี้ยเอาถ้าเกิด คุณเฮงเอาแรงงานขึ้นมาแล้วเพื่อไทยได้อะไรเอาที่สุด
เออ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  ได้ไปต่อไงพี่แคน
<laughs>
เอาถูกไหม คือตอนนี้เพื่อไทยเนี่ยนะเอาตรงก็คือจนมุมนั้นถ้ามาเนี่ยยอมทุกอย่างเพื่อได้ไปต่อ
คือสส
ได้นายก
เพื่อไทยไม่คิดอยากไปต่ออยู่แล้วที่สุด
อ๋อแต่ว่านายกต้องไปต่อเตะ
เขาอยากได้เป็นรัฐมนตรี ต้องไปต่ออยู่แต่เขาอยากเป็นรัฐมนตรีที่สุด
ใช่ เอาแต่ว่าเพื่อไทยอยากได้นายกไงก็ต้องแลกกันหน่อย
ซึ่งอันเนี้ยก็อยู่ที่การบริหารจัดการแหละว่า
ครับ
คือเสียงแบบนี้เนี่ยมันพลิกได้หมดอ่ะ คือทางฝ่ายเพื่อไทยก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเสียงปิดๆเนี้ยเดี๋ยวเราก็ไปซื้อ
ไปช็อปเอาข้างหน้า
ไปเอามา
ไปช็อปเอาข้างหน้า
แต่อย่าคิดนะครับ ว่าเพื่อไทยจะซื้อฝั่งนี้เขาก็ซื้อได้
อ๋อฝั่งไหนฝั่งฝ่ายค้านเนี่ยบางคนบางพรรคนี่เหรอซื้อได้นะ
ได้
อ๋อ
คือการบริหารจัดการถ้าไม่ดีไม่สุด
ครับ
ถ้าคนรู้สึกว่าตัวเองเป็นลูกน้อย
ครับ
ไม่เคยได้อะไรเลยเนี่ย คืออย่างว่าเพื่อไทยวันนี้ไม่เหมือนเพื่อไทยเมื่อ เพื่อไทยยุคยิ่งลักษณ์ไม่เหมือนไทยคุณอยู่นะครับ
ครับ ครับ
เพื่อไทยวันนี้ก็ไม่ต่างจากพรรค ทั่วๆไปพรรคหนึ่งที่ยัง คือผู้หาเรตติ้งไม่ได้อะ
อืมอืมอืมอย่าว่าเรตติ้งเลยตอนเนี้ยให้อยู่ได้ก่อนอะ
อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ย ใช่ อันเนี้ย ไอการแบบนี้เอาแค่ว่า ถ้าประชุมสภาถ้าวิปฝ่ายเพื่อไทยคุมไม่ดีอ่ะ
ครับ
สส พากันป่วยสัก10 คนเนี่ยยุ่งเลยนะพี่จุด
เออเออเออ
ลาป่วย10 คนน่ะลาป่วย10 คนน่ะลาป่วย15
น่าสนใจนะ ครับ
คนเนี่ยพี่จุด
อืม
ยุ่งอ่ะ
ยุ่งเลยนะ
ยุ่งอ่ะยุ่ง ฉะนั้นเนี่ย
เออเออเออวิปก็สำคัญนะ
เราสำคัญฉะนั้นการปรับ
วิปก็อยากเป็นรัฐมนตรีเหมือนกันนะ
ครม.เนี่ยเราก็ต้องดูว่า ไม่ต้องช่างดูว่า เขาก็จะมองอ้าว เฮ้ยถ้าอย่างนี้ พรรคเล็กได้แล้วพรรคใหญ่ทำอะไรอ่ะ
อืมอืม
อะไรเงี้ยอันนี้ แล้ว มันก็จะเกิด ภาวะคือถ้าสมมติว่า จากนี้ไปเอาสมมติว่าท่านเรตติ้ง หรือแพงทานก็เตื้องขึ้นก็ไม่ว่าอะไร
ครับ
แต่ถ้าเรตติ้งร่วงเนี่ย มันมีสิทธิ์ที่จะ มีเกิดเครื่องรวน
เครื่องรวดอ่า
ประชุมอยู่เนี่ยแป๊บๆไม่ได้ หายลาป่วยลากิจสัก10 คน15 คนยุ่งเลยพี่สุด
อื ม เออ
ยุ่งเลย
เออเออใช่ใช่ลากิจลาป่วยท้องเสียขึ้นมา ก็ทันหัน
เออ เนี่ย
อาหารเป็นพิษขึ้นมา20 คน15 คนยุ่งเลยนะ
ใช่ใช่
อืม
ฉะนั้นเนี่ย ฉันก็ต้องรอดูว่า แล้วมีช่วยที่เหลืออยู่เนี่ย แล้วมีช่วย มาไทยเนี่ยมท.4มันต้องเป็น เพื่อไทยเพื่อเด็กสักคนอ่ะใช่ไหมอะไรเงี้ย
อืม
อะไรเงี้ยหรือ อะไรต่างๆตำแหน่งต่างๆเนี่ย ก็คงจะต้อง ดูว่า จะจัดการยังไงให้ กลุ่มภาคอีสาน กลุ่มภาคเหนือ ซึ่งอีสานเนี่ยเป็นสสส่วนใหญ่ที่สุด
ครับ
ใครจะได้รัฐมนตรีบ้างหรือภาคเหนือเนี่ย คุณ เชิญนาถก็อยากกลับมาได้รัฐมนตรีใหญ่
อ่า อ่าอ่าอ่า
หรือภาคอีสานเนี่ย ก็ตอนนี้ก็ มีแค่คุณมณพรเจริญศรีใช่ไหมที่อยู่
อ่า
นครพนม และพวกเกี่ยวคุณ ประยุทธ์สิริพนิช
หัวเขียงอืม
คุณ เกียงกัญญาก็อยากกลับมาเป็นอีกเงี้ย
ครับอ่า
อะไรประมาณนี้ ฉะนั้นเนี่ย ก็จะ มีเสียงแล้วก็อย่างเงี้ยเอาที่สุด ผมตรวจสอบดูแม้แต่ใน คนกองเชียร์เพื่อไทยเนี่ย พอมีชื่อลูกชายคุณโยฮาจะมาเป็น
ครับ
รัฐมนตรี
เนี่ยผมเขา
สุรา เนี่ย ก็มีเสียงพวกเอ้ยทำไมต้องเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ย
ไปละ อ่าแน่นอนก็ต้องเอาอีกแล้วอีกแล้ว
นี่มีคนเพื่อไทยเองนะ
อ่า
ไม่ใช่คนนอกนะคนเพื่อไทยเองอะ
อ่า
อะไรประ
ก็แน่นอนก็แน่นอน
มาณนี้มันก็ วันนี้อย่างนี้ ก็ ต้องจับตาดูแต่ว่าเนี่ยที่เนี่ย
ไม่ใช่โทษนะใครเป็น หลักในการจัดครมใช่คุณนุ้งอิงหรือว่าต้องมีตัวช่วยเหมือนเดิม
มีตัวช่วย
คนเดิมป่ะ
คือ คนเดิม
คนเดิมนะ
ไอ้ ที่มานั่งที่โรงแรมโลวุดเมื่อที่นั่น
อ่า
อันนี้ก็เป็นแค่หน้าฉากนะที่
หน้าฉากอืม
ทุกอย่างจบไปละตั้งแต่วันเสาร์ วันศุกร์ละ
อ๋อหลังจาก
ใช่ครับใช่ครับ
เอ๊ะมีคนตั้งข้อสังเกตว่าทำไมที่ไปรถหุ่นไม่มีคุณขิงอยู่ด้วย
ก็ เอาคุณขิงไม่อยู่ปัจจุบันที่มีติดพระบางอย่างที่พิโลก
อ๋อไม่เกี่ยวกับอะไรนะไม่เกี่ยวกับเล่นเกม
ไม่เกี่ยวโยคือเคสของรวมไทยสร้างชาติยังไม่จบ ผมว่า คง รู้สึกเห็นข่าววันนี้นะที่คุณระโบออกมาตลาดเนี่ย
อ๋อทวงพรรคอ่ะ
ไม่ที่เครื่องหมาย ให้ บอกว่าคุณสมบัติของคุณพีรพันธ์ไม่ผ่าน
อืมอ๋อใช่ใช่ก็จะเล่นอ่า
อันนี้ก็เป็นปัญหานะพี่สุดเพราะตอนนี้ ส่งรายชื่อไปตรวจสอบใช่ไหมพี่สุด
ครับ
แต่ดูว่าคุณพีรพันธ์มีคดีอยู่ในปปช
มีคดีปปชมีเรื่องแจกถุงยังชีพสองเลยใช่ไหมแล้วก็มีเรื่องถือหุ้นใช่ไหม่
ใช ใช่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 ซึ่งอันนี้ก็ต้องวัดใจแหละว่าทางกิจการเขาจะว่ายังไง แล้วทางนายกจะว่ายังไง
โอ้สูง
ฉะนั้นเนี่ย คือคืนนี้ทางกลุ่มคุณ สุชาติชมกลิ่นคุณนัดรับประทานอาหารร่วมกันเนี่ย
ครับ
ก็รวมไทยยังไม่จบเหมือนกันรวมไทยยังไม่จบ
ครับ
คือจบว่าวันนี้โอเคคุณงานคุณขิงอยู่แน่นอนแต่ยังไม่จบตรงว่า
ครับ ครับ ครับพี่แคนขอโทษทีดวงทันไม่จบแต่เวลาเราหมดจริงๆ
สอง
สนุกมากขอบคุณมากลึกมากครับลาไปด้วยกันครับทั้งพี่แคนสาริกาทั้งผมวิสุทธิ์คมพัชรพงศ์สวัสดีนะครับ
<laughs> โอเค สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ